ก็ถูกอกถูกใจครับมันมีให้เลือกหลากหลายดี
ทั้งของหวานของคาวมีครบเลยค่ะ
ดีครับสนุกแล้วก็ช้อปปิ้งสนุกมันดี
ของกินเยอะค่ะ ของกินเยอะมากแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย อยากให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนเรามาทานกัน
เพราะงานนี้เรามีถึง 4 วันด้วยกัน ได้แก่พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าใครอยู่แถวสยาม หรือไม่ได้อยู่แถวสยามนั่ง BTS พุ่งตรงมาเลย ที่งานร้านเด็ดแฟร์แล้วมาเจอกับกิฟได้นะคะ เจอกันค่ะ